สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ คนฮักถิ่น นะครับ สำหรับวันนี้เรามี คลิปวิดีโอนะครับสำหรับการ ดูดน้ำนะครับ บาดาลโดยใช้เพลาลอยนะครับสำหรับขั้นตอนและวิธีที่นะครับ เราไปดูที่คลิปได้เลยนะครับ
تسیں اپنا نمبر دیو۔
کانٹیکٹ نمبر دے دیو نا۔ ہو سکدا۔ 550 17۔ امجد ہل شل بوٹا پھاڑ دیا وچ۔ پٹو پٹو دا پٹو۔ سین چلے گا۔
ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
ایسے نکر تے ہو جاوے۔
เห็นไหมครับ หลังจากที่เขา ได้ทำการขุดเจาะ
بھائی سائیڈ تے ہو
น้ำบาดาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขุด ข้างๆบ่อนะครับ เพื่อทำการเทปูนนะครับ ก่ออิฐนะครับ อย่างหนาแน่นเพื่อไม่ให้ดินนะครับ พังลงไปในบ่อนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ
زوم کر زوم۔
ใช้เพลาลอยนะครับ หย่อนลงไป เพื่อไปติดตั้ง ที่ ท่อนะครับ เพื่อติดตั้งกับท่อ ของบ่อน้ำบาดาลนะครับ ลึกมากนะครับ บ่อนี้ไม่รู้ว่าเขาเจาะไปที่กี่เมตรนะครับ แล้วก็ขุดไปที่กี่เมตร นะครับ
چلو۔
نکل جاندا زور تاں برابر۔
โอ้เขาทำง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม เขาใช้ ลอกมือหมุนนะครับ ใช้แรงคนนะครับ ไม่ได้ลงทุนสูงนะครับ แต่ว่าใจล้วนๆนะครับ สุดยอดมากนะครับ
ہور کیہڑے ہونے آ؟ نہیں۔
ดูไปเรื่อยๆนะครับ
لاں چاہ وی لاؤنے پینیاں بھین پلیٹ۔
ایہہ اتلا دوئے بندے کی جانا۔ رسی نال۔
اوہ وی ہن ویکھیں کیویں جاندا۔ جیویں پکھا گیا ایویں اس جاسی۔
آ ویکھ، سریا وی بڑا سوہنا پیندا پیا وچ۔
ต่อไปนี่สงสัยจะเอาคนลงไปช่วยข้างล่างนะครับ
بڑا رسکی کم ہے۔
เพราะ ว่ามีที่นั่งมาแล้ว
اس واسطے ہونا چاہیدا، سٹیل دی توڑ ہونا چاہیدا، لوہے دا ہونا چاہیدا
مقابلہ ہوندا ہے کوئی رہ گیا
قابلہ
ดูนะครับทุกคน
یا سریا ہونا چاہیدا وچ۔
ดูนะครับ
اک چھوٹی جیہی غلطی کسے وی بندے نقصان۔
เขาได้เตรียมที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ง่ายมากนะครับ
نہیں یار۔
แต่ว่าหวาดเสียวมากนะครับวิธี
میں تاں کسے نوں استاد میں جاننا یار۔
นี้ สลิงนะครับ สลิงต้องมีการ เช็คอย่างดี
ایہہ تاں مینوں نا رانڈے رانڈے۔
นะครับ ถ้าพลาดมานี่คือ
یا اللہ خیر کرے۔
อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ เหมือนกับลงหน้าผาเลยครับนะ ยาวไปยาวไปนะครับ วิธีนี้นะครับ เขาจะเอาเพลาลอยนะครับ คือเอาปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสวมกับท่อของท่อน้ำปรับน้ำบาดาลนะครับ ที่เขาทำการขุดลงไปเจาะลงไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะต่อท่อขึ้นมาข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาทำกันเลยนะครับผม ครับท่านผู้ชม เขาเตรียมท่อมาแล้วนะครับ ท่อตัวนี้นะครับเขาจะเอาไปลงไปหมุนกับทางออกของปั๊มนะครับ ทางออกของปั๊มเพลาลอยนะครับ
اوتھے کوئی جگ جگ پیا جی صاحب؟ پانی دا لے منڈا جگ کو پیا اوتھے۔
اینگ بخار تاں نہیں ہو گیا؟
نیواں ہتھ رکھنا توں، پانی نکل جائے گا۔
ครับ เขาหย่อนลงไปหนึ่งเส้นแล้วนะครับ ท่อแป๊บ 6 นิ้วนะครับ 1 เส้นน่าจะอยู่ประมาณเส้นละ 6 เมตรนะครับ นี่เป็น ท่อนที่2นะครับ เขาทำการ เตรียมนะครับ เส้นที่2กำลังจะต่อกันแล้วนะครับ ท่อนแรกอยู่ข้างล่างแล้วครับ เส้นที่2กำลังมาติดตั้งนะครับ ล็อกใส่หน้าแปลนอย่างดีนะครับ มีซีลนะครับ มีซีลอย่างดีล็อก แล้วก็ใช้น็อตเนี่ยครับ ล็อกเข้าไปนะครับ บ่อนี้แสดงว่าที่เขาขุดลงไปตามท่อ PVC ลงไปนะครับ จนถึงใกล้ระดับน้ำที่สุดคง ราวๆ 18 ถึง 12 เมตรนะครับ คิดว่านะบ่อนี้ คง มีความลึก ระดับนี้นะครับ แต่ ระดับบ่อบาดาลที่ลึกสุดนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าขุดเขาเจาะไปทั้งหมดกี่เมตรนะครับ ท่อนที่2นะครับ ท่อนที่2ทำการ กำลังจะทำการหย่อนลงไปนะครับผม นี่ครับเป็นไงครับ ตอนที่2ลงไปแล้วนะครับ โอ้โหน่าจะอยู่ราวๆ12 เมตรนะครับ น่าจะราวๆ12 เมตรได้ ไปชมกันเลยต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะครับ เรานำดีๆนะครับ เพื่อช่วยให้บ้านเกษตรกรเรามาปรับ ใช้นะครับผม
نہیں مذاق نہیں جڑا آری
آری بلیڈ جڑا نا 15-20 روپے دا ہی کوئی۔
تے موڑو تسی کہدے پہ 100 روپے لگنا۔
نہیں وہ راکی تے کرنی۔ کرنی تے پئی۔ او پرا کدے لئی جانا؟
มาแล้วครับผมมาแล้วตัว มูเล่นะครับ ปั่นปั๊มนะครับ เขาได้หย่อนลงไป ติดตั้งข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ สายพานนะครับ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ใช้สายพานลงสีนะครับ ใช้สายพานลงสี ตัดต่อนะครับ ลงไปถึงปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีการ ตึงมีผ่อนนะครับ ต่อกันเห็นเลยนะครับผม ยาวไปครับ ยาวไปวันนี้ อินเดียนี่สุดยอดมากนะครับ วิธีการ ทำน้ำของเขานี่ครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม เขาจะมีมูเล่ตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งใหญ่นะครับ อาจจะ เปลี่ยนสลับกันใช้มั้งครับ น่าจะเป็นที่รอบของ เครื่องยนต์แล้วก็ปั๊มข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ดูระดับน้ำที่ขึ้นมาด้วยนะครับ เขาจะใช้อันใหญ่หรืออันเล็กนะครับ เป็นไงครับ ตัดต่อ กันเห็นเลยนะครับ ดูจากท่อแป๊บแล้วนะครับ น่าจะ 12 เมตรนะครับ จนถึงระดับ
ਅੰਦਰ ਕੇ ਵੜ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਪਾਣੀ
น้ำ ระดับพื้นที่วาง
ਥੱਕ ਗਿਆ ਵਾਂ। ਉਹ ਗੁਜਰਾ ਐਡੀ ਛੇਤੀ।
ปั๊มนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ
ਕਿਆ ਮੱਝ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਪਾ ਕੇ ਮਾਈ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੱਝਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਫਿਰਦਾ
ก็ทำการ ล่อน้ำนะครับ
ਗੋਆ ਪਾਸ ਆ ਕੇ ਹੀ ਸਾਟਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦਿਆ
ดูเด็กๆนะครับ เด็กๆของเขานี่หัดทำตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ਨੂੰ ਵੀ ਨੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ।
โตมานี่เป็นเซียนเลยนะครับนี่
ਸੱਟ ਹੈ ਪੁੱਤਰੀ ਸੱਟ।
แต่ที่เขาโยนลงไปเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ
ਬਿੱਲੂ ਖਲੋਣਾ ਮਨਾ ਹੈ
ทำไมถึงเอาใส่ไปใน
ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਾ
ท่อในบ่อก่อนนะครับ ถึงเอา น้ำใส่
ਆਪ ਨਾ ਸੱਟ ਲਈਆਂ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ।
นะครับ
ਚਲੋ ਪਿਆ ਬਹੁ ਕਣਕ ਖਵਾਈ ਨਹੀਂ ਦੀ ਮੱਝੀ ਨੂੰ ਗੋਹੇ ਚ ਕਣਕ ਵਧੀ ਰਵਾਂ ਦੇ ਅਈ ਤੂੰ ਖਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੰਜਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਅੱਬਾ ਲੈ ਜਾਵੇ ਆ ਰਾਤੀ।
ابے دا تے کی کمال ہے جیہڑا پتہ۔ ڈٹھیا سی اس لئی پیڑ
60 60 آپی وگ جا
ہن پیڑ شروع ہوئی۔
کی؟
ہفتہ پہلے ڈٹھیا سی سپورٹر توں، اس لئی پیڑ کائی نہ تے ہن دی۔
او لوائے نا ٹیکے؟
لوایا ٹیکے۔
ایں زور دے مار، زور دا مار گوہا، اس پر
زور دا نہیں تے۔
اوئے آ جا پتر، آ جا۔
โอ้ มาช่วยหน่อย
مانگا پانی دے وچ۔
สงสัยเรียกคนมาช่วยนะครับ
رسی لین واسطے کھلا چھوڑ، گھنٹہ ہو گیا۔ اوہ بنھنی سے بھرا۔ او ایویں سٹی آ چا چا کے پتر۔ ہائے۔ سٹی آ، سٹی آ تھا میرے بچے۔ ایں۔
گھول کے پاؤ، اچھا، ایہہ گوہا تھاں کھلوتے رہنا۔
چل جائے گا بھاجی، کوئی نہیں مسئلہ۔
رسی گوہا نہ جاوے۔ اتوں پچھڑے ہونے۔
چل پانی پا، لگا جا۔
پیارے ادھر آ۔
ใส่ก็ใส่ลงไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้น้ำล่อนะครับ
گوبر والی فیکٹری رکھ
เทน้ำลงไปนะครับ ล่อน้ำเหมือนกับเครื่องสูบน้ำบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ملنگا پیپ ارلے پاسے رکھیں اتے گاڈراں دے۔
มาแล้วครับ เตรียมเพลานะครับ เตรียมเพลาเพื่อต่อใส่กับท้ายโรตารี่รถไถของเรานะครับ
پورا نال کر لو، ہور پورا تھوڑی
ก็เตรียมง่ายๆ เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เตรียมยอยนะครับ เพลาเอามาต่อใส่กับ PTO ท้ายรถไถ เราไปลุ้นกันเลยนะครับว่า รถจะสามารถปั่นน้ำขึ้นได้ไหมนะครับ วิธีของเขานะครับผม โอเคแล้วนะครับ สวมเพลาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมปั่นน้ำกันแล้วครับผม ไปลุ้นกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คนอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ คอยดูว่า ปั๊มที่เราติดตั้งไว้ข้างล่างนะครับ มีการขยับเขยื้อนไหมนะครับ เมื่อเราทำการปั่น นะครับ สายพานตึงไปไหมหย่อนไปไหมนะครับ อยู่ข้างล่าง ออกน้ำเข้าไปใหม่นะครับ ลองทำดูครับบ้านเรานะครับ ก็หลายๆท่านก็ทำกันใช้มานานแล้วครับ แต่สำหรับหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้เราคลิปมาให้ดูนะครับ สำหรับ แต่ละขั้นตอนก็ต้องใช้เวลานาน พอสมควรนะครับ ตาม ประสบการณ์นะครับ หรือว่าปัญหาหน้างานไปนะครับ อันนี้ตัด มาให้ชมเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ดูจากท่อนะครับ 6 นิ้วเลยนะครับท่านผู้ชม ท่อที่เขาต่อออกจากปั๊มมานะครับ ท่อ 6 นิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆจะได้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ น้ำเขาจะขึ้นเต็มท่อไหมนะครับ หรือจะขึ้นไหมนะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับผม ลองปั่นดูอีกรอบครับ ถ้าปั๊ม กับท่อที่อยู่ด้านล่างรั่วนะครับ มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ น้ำขึ้น ถ้าขึ้นเต็มท่อ 6 นิ้วนี่ โอ้โห ดูด วันสองวันก็ทำนาเป็น 10-20 ไร่ได้แล้วนะครับเนี่ย สุดยอดมากครับ ตอนนี้กำลังปั่นดูน้ำนะครับ ดู จุดรั่วดูดน้ำดันน้ำขึ้นมาอยู่นะครับ ว่า จะสามารถขึ้นได้ไหมนะครับ คนที่มีหนวด มีเครานะครับ สีขาวๆนะ ผมติดตามดูเขาหลายคลิปแล้วนะครับ เก่งมากนะครับ ถ้าบ้านเราก็ รุ่นคุณปู่คุณตานะครับ มา เดี๋ยว รุ่นเดอะจะจัดการเองนะครับ <laughs> คิดว่ากำลังโดดนะครับ ลุ้นกันนะครับ ทุกคนนะครับ เอาเร่งอีกหน่อยเร่งอีกหน่อย โอ้ยน้ำมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเต็มท่อแล้วครับ น้ำมาเต็มท่อแล้วครับตอนนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับคนอยู่ข้างล่างนี่เปียกหมดเลยครับ <laughs> เขาจะผ่อนแล้วเขาจะประกอบแล้วครับตอนนี้ เขาจะประกอบท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ที่หมุนหมุนนี่ก็คือคนที่อยู่ข้างล่างนะครับกำลังขึ้นมานะครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยนะครับในใช้ลิงเส้นเดียวนะครับ ขึ้นมานี่คงเปียกหมดนะครับนี่ เมื่อกี้โดนน้ำไปโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับเปียกหมดแล้วครับคนที่อยู่ข้างล่างนี่ สงสัยค่าแรงเยอะครับคนเสื้อส้มนะครับ <laughs> เรามาดูนะครับ น้ำจะขึ้นเต็มท่อ6นิ้วหรือเปล่านะครับ อีกสักครู่หนึ่งมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับท่านผู้ชม มาเต็มท่อ6นิ้วนะครับโอ้โห แบบนี้นะครับ เราทำนา50ไร่100ไร่ก็ได้สบายนะครับ ทำสัก 3-4 บ่อนะครับรอบนาไปเลยนะครับ เป็นไงครับ เรานำสิ่งดีๆนะครับลองไปปรับใช้นะครับเกษตรกรไทย สำหรับใครที่ติดตามนะครับฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวเรานำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับฝากติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สุดยอดมากนะครับคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับน้ำเต็มท่อ6นิ้วเลยนะครับผม ดูดิครับดูดิครับทำนา ปล่อยใส่ไร่อ้อยไร่มัน ไร่ข้าวโพดนะครับ ของเขานี่อ้อยเขานี่สุดยอด ถ้าบ้านเราต้องทำนานะครับ สองกะทิแบบนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ